สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวมาแล้วเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย งวด 16 สิงหาคม 2563 ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง earnaunhunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน DIY รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันที่ 10 สิงหาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศภายในวัดสว่างอารมณ์ แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี ว่าบรรดานักเสี่ยงโชคและสาธุชนหลั่งไหลกันมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอย่างเนืองแน่น โดยเฉพาะบนศาลาการประเรียนที่มีหุ่นปั้นตาทองงิ้วราย ที่ถือเป็นทีเด็ดที่นักเสี่ยงโชคพลาดไม่ได้ เมื่อกราบไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเล็งดูในอ่างน้ำมนต์ที่มีหยดน้ำตาเทียนในอ่าง ถ่ายภาพเก็บไปฝากเพื่อน ช่วยกันนำไปตีเลขนำไปเสี่ยงโชค บ้างก็ได้รับโชค บ้างก็ผิดหวัง จากการสอบถามนายบุญลือทูปพึ่งอายุ 56 ปี ผู้จัดการฝ่ายการตลาดโรงพิมพ์แห่งหนึ่งในกรุงเทพ เปิดเผยว่าช่วงตั้งแต่เกิดโควิด -19 ทำให้การตลาดไม่ดี เคยมากราบไหว้ขอโชคลาภจากตาทอง 2 ครั้ง เอาเลขหยดน้ำตาเทียนไปตีซื้อลอตเตอรี่ ไม่น่าเชื่อว่าถูกลอตเตอรี่ทั้ง 2 ครั้ง โดยครั้งแรกที่มาเห็นเลข 268 ลงไปซื้อลอตเตอรี่ชุด 15 ใบ ถูก 3 ตัวตรง จากนั้นมาครั้งที่ 2 เห็นเลขในอ่างน้ำมนต์ตีเป็นเลข 92 ก็ถูกเลขท้าย 2 ตัวอีก 3 ใบ เลยเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้มาเป็นครั้งที่ 3 มาขอพรและขอโชคลาภเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะถูกอีก ดูในอ่างน้ำมนต์เห็นเป็นตัวเลข 71 เมื่อมาล้วงปิงปองในตะข้องที่ตั้งอยู่หน้าตาทองงิ้วราย ก็หยิบได้เลข 71 เช่นกัน อย่างไรก็ตามในส่วนของแผงลอตเตอรี่ที่ตั้งเรียงรายอยู่ร่วม 100 แผง รอบวัดสว่างอารมณ์ ต่างขึ้นป้ายเลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายกันทุกแผง คือเลข 172 และเลข 41 โดยเขียนไว้ตามแผงทุกแผงให้คนเสี่ยงโชคได้หาซื้อกัน ซึ่งบางรายอาจเห็นเป็นเลขแตกต่างกันออกไปก็ได้ แต่เลขที่ขึ้นป้ายไว้ภายในวัดต่างถูกซื้อไปเรียบทุกแผงแล้ว ก็มาอัปเดตข่าวเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย งวด 16 สิงหาคม 2563 นะครับ ถ้าชอบก็ซื้อ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ